ศรษฐกิจแบบนี้คือ เฮาอยู่บ้านนี่เฮาก็สิเอาโตบ่รอดแล้วเนาะบ่มีเงินหั้นแหละไปซื้อของกินอยู่ตลาดเฮาก็จะซื้อสิ่งที่มันจำเป็นแท้ๆคือนุ่นเว้าหั้นแหละสิ่งที่เฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาผลิตบ่ได้เนาะเฮาจึงซื้อ
สบายดี
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมาพบพ้อกับนุ่นกับ
น้องแก้ว
<laughs> น้องแก้วคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่สวนคือเก่าบ่ได้ไปไสเนาะฝนตกหากระเอื้อนเดี๋ยวนี้แถวนี้ยังเป็นน้ำเป็นบวกอยู่เนาะ นี่ เป็ด <laughs> เป็ดก็มาพี่น้องเป็ดยังเหลือ3ตัวนี่ เนาะ เลี้ยงเป็ดข้างหลังก็ควายเนาะควายมากินหญ้าคือมื้อนี้นุ่นกับน้องแก้วสิพากันตัดหญ้าให้ป่าเนาะแล้วก็พากันไปเฮ็ดสวนอยู่เทิงนี่แหละแต่ว่าตอนนี้คือ ว่าไปตัดหญ้าก่อนเนาะก่อนสิไปเฮ็ดสวนอยู่เทิงไปบุกสวนบุกหยังเสียหญ้าหั้นนะเพราะว่าอัน ป่านี่เราบ่ได้เกลือหลายมื้อเนาะแล้วก็มีอัน พี่น้องทางฝั่งไทยคอมเมนต์มาว่าปลานิลหั่นกินอันพวกเฟืองพวกหยังเนาะมื้อหน้าคันมีเฟืองแล้วมัดแล้วก็เอาลงอยู่หนองโอเคเนาะอันนี้เข้าใจแต่ว่าตอนนี้คือเรายังบ่ได้เกี่ยวข้าวเนาะบ่มีเฟืองแล้วนุ่นก็สิมาตัดหญ้าปกติตามที่เราตัดให้อันปลากินทุกๆเทื่อหั้นเนาะแต่ว่าหญ้าก็มีอันงัวกับควายมาแบ่งนำปลาเนาะพี่น้องนี่ผ้าของเราเนาะ นี่ ผ้านี่ก็เข้าอยู่เนาะเห็นว่าดำๆแบบนี้เนาะแล้วก็เฮาสิพากันอันเกลือแบบหัวอาหารเกลือหยังหั้นนะแล้วมันก็แพงเนาะแพงแด่แล้วก็ปลาก็บ่ค่อยมีหั้นนะเพราะว่าบ่ค่อยได้เกลือก็เลยแบบ เอาเกลืออันเอาหญ้าเอาหยังเกลือไปเนาะเพราะว่าก็ หญ้านี่เฮาเกลือปกติอยู่แล้วอันปลามันก็กินอยู่แล้วหั้นนะเนาะเดี๋ยวนุ่นกับนั้นน้องแก้วก็สิพากันไปตัดหญ้าเนาะนุ่นจะเป็นคนตัดน้องแก้วจะเป็นคนเอาไปให้ปลาเพราะว่าเฮาอยู่นี่ก็หลายมื้อเติบเนาะตอนแลงแล้วเฮาก็มานอนอยู่พี่เนาะแล้วก็มาเฮ็ดเวียกอยู่พี่อะนะตอนแลงมาแล้วก็เฮาก็พากันมาเลิกโรงเรียนหั้นน่ะเนาะไป
ไป
นี่ ควายของเราโตใหญ่มาก นี่ตัวนั่นเนาะจ้อยใช่จ้อยว่าเพิ่น ให้ตัดจังได๋บัดนี้เนาะหญ้าคือว่าอยู่ครึ่งกลางพุ่นหมดแล้ว บ่แพ้งัวได้งัวโหดสุดๆเลยพี่น้อง อันแบบนี้นะงัวเกี่ยวกินหมดน่ะได้หมด แต่ว่าเฮานี่สิบ่ได้เนาะเฮาสิไปแนวใดบัดนี้
ไปจังได้บัดนี้นะ
คอยดึงเอา นี่ควายก็ยังเกี่ยวเด้ ว้าว ป้าให้หลายๆก่อนค่อยดึงนะ อย่าเว้าเด้อแบบเฮาแต่งตัวชิวๆยามแลงหั้นนะนุ่งส่งสั้นส่งหยังก็ได้เพราะว่านี่
อุ้ย
โอ้ย เรียบร้อย สรุปแม่นั่น ควายกับบุมีหญ้ากินได้นี่พี่น้องหากระตัดนะมือนิ้วมาแล้วเนาะ
<laughs>
โอ
นั่น้งัวมาแล้วงัวนะ
หัวกับมาทางหลังวันนี้เอ้า
เอาเห็นได้ปะเนี่ย
แล้วแต่สิเฮ็ดเอ้า เพราะว่าหญ้ามันสูงเขาดึงบ่ได้แล้วนุ่นก็เลยมาดึงให้ งัวกับควายพี่น้อง vs งัวแอนควาย เดี๋ยวนุ่นสิมาตัดหญ้าแถวนี้ให้ บ่แม่นให้ป่าแล้วมันให้งัวให้ควายแล้วเอ้า โอ้นี่ควายตัวนึงลี่อยู่นี่ ตัวสีดำนะเนาะ
ตัวดำๆอยู่นี่
นี่ลี่อยู่นี่โอ้หลังลอกมืดเนาะ เห็นสูงๆจะนี่ก็ งัวควายก็กินหมดเนาะ ดึงบ่ได้แล้วค่ะ
อู้
ดินไก่โอ้มันถึกได้
งัวงัว
คายได้
ใช่
เอ้า
บ่เดียวกับงัวบ่เดียวกับควาย
นี่ เดี๋ยว เอาปะเอาไว้หั่นก็ได้เอ้า บ่แพ้โอ้ยบ่ให้
โอ้
เอาบ่ <laughs> ญาติน้ำงัว
<laughs>
บ่ต้องดึงก็ได้ให้งัวกินกันแล้ว เดี๋ยวเขาไปตัดไม้ให้ปลาก็ได้ อันนี้ให้งัวให้ควาย เขาก็มาดึงเนี่ย ฟังความให้ดีเนาะ
โอ้ย
นี่เขาก็มาตัดไม้เลยเนาะ นี่ก็ตัดให้ปลาเนาะ กี่ตัดให้งัวให้ควายเลย โอ้มันแต่บนเลิกพี่น้อง บ่ค่อยมีหญ้านี่แบบเลิกแท้เลิกวาได้พี่น้องนี่ สั้นแบบนี้นะถ้าบ่สั้นงัวควายจัดการหมดแล้วแถวนี้นะ
เอาควายมาแล้ว
ได้แล้วเนาะควายมันหักที่ซอกกินนะนี่เป็นของป่าเนาะ
นี่ งัวอีก
เดี๋ยวเราเอาไปให้ป่า <laughs> เอาให้ป่า <laughs> โอ้
เย็นละเด้อ
ยันละเด้ออันนี้ให้ป่าเด้ ไม่ต้องไป
<laughs>
ตกนองแน่โอ้ยเนาะ มาพี่น้องเฮาก็เอาโยนจังซี่เลยแหละเอาโยนจังซี่แหละแล้วก็มื้ออื่นมาเบิ่งเนี่ยมันร้อนหมดเลยแหละร้อนมืดใบหญ้านี่นะอันนี้ก็คือเฮาเอาโยนให้ปลาเนาะแต่ว่างัวควายก็ มาเนาะเพราะว่าอัน หญ้ามันก็ยังมีหลายอยู่แต่ว่ามันสูงสูงแล้วมันอยู่บนซันหั่นน่ะแล้วจุ่มนึงก็ขึ้นเมื่อเทิงพุ่นเนาะเดี๋ยวตอนนี้นุ่นกับอันน้องแก้วก็สิพาพี่น้องหั่นไปบกสวนเนาะไปบุกสวนไป เฮ็ดสวนอยู่เทิงนี่แหละเสียหญ้านำเนาะพี่น้องไป
ไป
ว่ามานำคนเฮาอยู่เนาะ ย่านวะ
ย่าน
ย่านเฮ็ดหยัง
<laughs> นี่ส้น
มันความคุ้นเนาะย่าน นี่พี่น้องตอนนี้คือนุ่นกับ น้องแก้วกับสิพาพี่น้องเนาะไปบกสวนน้องแก้วเอาแหวกมาเนาะโซ่แหวกของเฮาเนาะนุ่นก็ขอบกเลยแหละเนาะ
ไอ้มุ่นพูดแม่นไม่ยังพุ่น
เดี๋ยวเฮาสองคน
พุ่นสีใส่ลุงพุ่น
ผู้ใส่ โอ้ สีใส่รุ้ง เขาว่ามันอันแบบว่าเงือกลงกินน้ำเนาะเขาบอกตะกี้แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันแม่นแท้บ่เนาะบ่ต้องจี้บ่ได้จี้มือกุดได้เขาว่านิ้วกุดบ่ได้จี้ เดี๋ยวเอ้ยสิพาไปบุกสวนเนาะ อุปกรณ์ของเฮาก็แบบนี่ แบบนี้เลย โอ้โน โอ้โนตึกมากเลยเด้อ พี่แม่ก็มัดบักดีๆยันงัวเข่าแม่นอีเนาะ เข่าเนาะ มาสอกหมูแล้วหมูไปฮอดทู เรียบร้อย นี่ค่ะ ทุกคน วันที่เราจะบุกสวนแม่นนานลุมนี้เนาะ มันก็จะตึบประมาณนี้เลยแหละพี่น้อง อันนี้เป็นผักบัวหากระปุกเนาะ อันนี้ นี่ผักบัวหากระปุกตัวนี้แล้วก็ผักหอมป้อมของเฮาเนาะ ยินดีนำเสนอสวนของ อีแม่เอง <laughs> อันนี้ผักหอมป้อมของเฮาแล้วก็ผักซีเนาะอยู่ทางนั้น นี่ ผักบัวนี่ก็มันผักบัวเก่าแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่ามันออกดอกแนวนี้เลย อันนี้เขาสิเอาแกนมาเนาะปะไว้นี่ดอกมันก็ เนาะพี่น้องก็คืออันนี้ก็จะเป็นผักกาดซ้อมที่แม่ปลูกเนาะโอ้มีบง เนาะแต่ว่าอันเฮายังบ่ได้มาใส่ไม่ยังเทื่อมีแต่ใส่ขี้หมูเนาะอันนี้ใส่ขี้หมูนี่มันกับผักกาดอีกเนาะ แล้วก็ผักบัวนี่เป็นผักบัวเก่าตั้งแต่ ก่อนพุ่นแหละพี่น้องกินบ่หมดขายบ่มีคนซื้อเนาะเฮาก็เลยแบบว่า เสียได้บ่
ได้
นี่ เขาก็จะมาเสียหญ้าแบบนี้กันเลยพี่น้อง คันบ่บกมื้อนี้เขาก็เสียหญ้าปะไว้ก็ได้เพราะว่า อันมื้อแดดแล้วเขาจึงมาบกถิ่มปะไว้เนี่ยเขาตากแดด 2-3 มื้อเขาจึงเฮ็ดสวนได้อู้มีอัน ใบมะอึเนาะยอดมะอึ นี่ ปลูกเก่าแต่เดิมแล้วอันนี้นะ ยังบ่ได้กินปะนี่เว้ย ต้องได้คอยเสียเนาะเพราะว่า ดินเปื่อยโพด เสียยากในดินเปื่อยนี่ฝนตก ทวีทันเฮาเฮ็ดสวนอยู่เทิงนี่เนาะพี่น้อง อยู่เทิงนี่จะเป็นสวนบ่อนที่เฮาเฮ็ดหั้นนะเฮาก็เฮ็ดแบบคือเป็นเฮือนหั้นนะแต่ว่าบ่ได้กั้งบ่ได้ใส่แพยางใส่หยังคือแบบคล้ายๆเฮือนโฮมแต่บ่แม่นเนาะบ่มีแพยางใส่ บ่ได้ใส่หยังก็ เฮ็ดอยู่หันได้หลายปีแล้วหั้นนะอีแม่เราว่าอยากย้ายบ่อนนี้เพราะว่างัวควายมักมาขี่อยู่บนนี้เนาะเฮ็ดผักน่าจะงามอีแม่ก็เลยล้อมหัวลงมาแล้วก็มาเฮ็ดอยู่ลุ่มนี้เนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นยังบ่พอใจเด้เฮ็ดสวนผักวันนี้เพิ่นยังอยากเฮ็ดอยู่ลุ่มนี้แต่ว่ามันมีสายทงน้ำแบบ เฮาอันเฮ็ดหัวกั้นงัวหั้นนะว่าอันยามเฮาปล่อยก็ปล่อยลงไปพุ่นเนาะเพราะว่ายามเฮาบ่ปล่อยหั้นก็เฮาก็บ่ปล่อยคือยามหมักไหม้ยามหมักมันยามหยังหั้นนะ งัวจะไปโละกัดกินหั้นนะเฮาก็เลยบ่ปล่อยยามนั้นหั้นเฮาขังมาไว้ทางนี้หั้นนะเนาะ แล้วก็มื้อนี้หั้น ที่นุ่นมาเสียหญ้าพี่น้องเห็นเฮาเฮ็ดสวนผักปลูกกินเองนี่ย้อนหยัง เงินเฟ้อเศรษฐกิจเนาะตกต่ำหลายเนาะเฮ็ดหยังกะคือว่าแล้วเฮาปลูกผักบัวนี่ เฮาปลูกหลายก็บ่ได้ขายเด้พี่น้องไปขายอยู่ตลาดบ่มีคนซื้อเพราะว่าผู้ใดก็เฮ็ดสวนครัวอยู่เฮือนไผเฮือนลาวเพื่อให้กุ้มอยู่กุ้มกินเฉพาะเฮือนตัวเองหั้นนะบ่ได้ออกไปซื้ออยู่ตลาดหลายหั้นนะที่เฮาเฮ็ดแบบนี้ก็ย้อนว่าเฮาบ่มีเงินหั้นแหละไปซื้อของกินอยู่ตลาดเฮาก็จะซื้อสิ่งที่มันจำเป็นแท้ๆคือนุ่นเว้าหั้นแหละสิ่งที่เฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาผลิตบ่ได้เนาะเฮาจึงซื้อสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้เฮาลงมือเฮ็ดได้หั้นนะ สวนผักสวนมีสวนครัวแนวนี้เฮาก็เฮ็ดเนาะส่วนหลายในนุ่นยังไปเอานำมันอยู่เฮือนหน้าซ้ำผักหอมผักหยังหั้นนะเพราะว่าเฮาอันปลูกอยู่พี่เนาะอยู่เฮือนพุ่นมันบ่มีพื้นที่ปลูกมันเป็นเฮือนน้อยๆเนาะแล้วอัน เฮือนติดกันหั้นนะแบบว่าลักษณะแบบว่าบนนี้เฮือนเฮาบนนี้เฮือนเขาจะนี่นะมันบ่มีฮอดพื้นที่ที่ปลูกอันผักมีสีไข่พี่น้องแล้วส่วนหลายหั้นนะเฮามาอยู่พี่มาอยู่มากินอยู่พี่แล้วก็ปลูกผักปลูกมี ปลูกหมักหมอกหมักไม้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่พี่เนาะอาหารการกินเฮาก็ได้มาซอกมาอยู่กินตามมันภูตามผาประมาณนี้เนาะพี่น้อง ก็คือ ทุกมื้อนี่แหละหันคือพี่น้องเห็นนี่แหละ เนาะ แต่ละมื้อก็หากคันว่าบ่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดหยังอยู่เฮือนนี่น่ะหากเฮ็ดมีแนวเฮ็ดทุกมื้อเนาะ ทุกมื้อนี้แม่นเฮาไปถางสวนงัวหากะแล้วเนาะพี่น้อง แล้วเฮาก็มาอยู่ประจำการอยู่พี้อีก <laughs> แก้วมาช่วยเอื้อยเสียทางพี้เด้อแม่ เอ้า จะได้ บ่แล้วบ่ได้กลับได๋ บ่ได้กินข้าวได๋มื้อนี้น่ะ <laughs> เพราะว่าเฮาเสียปะไว้เนาะ สิบกแท้ยังบ่บกเทื่อ เพราะว่ามันยังเปียกยังซุ่มกาย เฮาบกก็มัน คันฝนตกมื้ออื่นมื้อฮือนี่ก็คือแบบ เป็นคือเก่าหั้นแหละ มันเปื่อยแนวนี้เนาะ คือพี่น้องมื้อนั้นเนาะ ก็มีพี่น้องหลายๆคนหั้นแหละ แชทมาถาม ทักมาถามส่วนตัวแด่ แล้วก็คอมเมนต์ถามแด่เนาะ อุ้ย มีมด ว่านุ่นไปเฮ็ดพาสปอร์ต มื้อนั้นหั้นนุ่นไปตามนัดหั้นนะ เป็นหยังมันคือบ่ได้เนาะ อันนี้นุ่นก็บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าก่อนที่นุ่นจะเฮ็ดพาสปอร์ตหั้น นุ่นก็บ่ได้มีความฮู้หยังหลายหั้นนะพี่น้อง นุ่นก็ได้ถามแต่อันหมู่คู่ที่เขาเจ้าเฮ็ดพาสปอร์ตแล้วไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยพุ้นเนาะ ว่าเขาเฮ็ดแนวใดแนวใดแด่หั้นนะ เขาเจ้าก็บอกขั้นตอน แล้วนุ่นก็เกียมถ่ายรูปถ่ายฮอย แล้วก็ไปเฮ็ดเนาะ ไปเฮ็ดแล้วก็กลับมา กลับมาก็มาอยู่ก็ได้ดนเติบ แล้วก็ฮอดมื้อนัด แล้วก็นุ่นก็เมือตามเขาเจ้านัดเนาะ เมือฮอดพุ้น แต่ว่าปรากฏว่ามันบ่ได้เนาะพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าเป็นย้อนหยัง เขาเจ้าว่าพาสปอร์ตนี้ยังบ่ฮอดเทื่อเด้อ เพราะว่ามีคนมาเฮ็ดหลายเนาะ แต่ว่าเป็นแนวใดก็อย่า ก็ควรนัดมื้อที่แบบว่ามันจะได้แท้ๆหั้นนะ มื้อที่บ่ได้ก็บ่ควรนัด เพราะว่าบางคนก็อยู่ต่างเมืองต่างแขวงซี้เนาะ มาก็เสียเวลาเสียเที่ยวเนาะ มันไกลเด้เนาะ ทางภาค ทางอันสี่แขวงภาคเหนือ ทางอันนุ่นอยู่นี่ก็เขาเจ้าจะเฮ็ดแต่บ่อนเดียวหั้นนะ ความหมายแล้วเฮ็ดบ่อนเดียวอยู่แขวงอุดมไซเฮา แล้วก็สมมุติว่าคนอยู่ไกลซี้ดู อยู่ต่างแขวงซี้ดู มา มันก็เสียเที่ยวเสียเวลาเนาะ ก็ไคแด่นุ่นก็อยู่ตัวเมืองไซ แต่ว่านุ่นก็อยู่แถวบ้านนอกเนาะ นุ่นเข้าไปก็ 30 ปลายหลัก แต่ว่าทางก็อยากลูกรังคือพี่น้องเห็นหั้นแหละเนาะ ไปฮอดพุ้น แต่ว่าเพิ่นก็ดีแต่พนักงานหั้นก็บ่มีคนต่อหลาย นุ่นก็ไปยื่นใบหั้นก็มีสองสามคนนะ นุ่นก็เอาใบบิลไปแย่ให้เพิ่นเนาะ เพิ่นว่า โอ้ย นุ่นยังบ่ได้เทื่อเด้อ ยังอีกประมาณ 2-3 อาทิตย์เนาะจึงได้ ก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็รอท่าต่อไป แต่ก็รู้สึกผิดหวังหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าก็ฮอดมื้อนัดแท้ เฮาก็แต่งองค์ทรงเครื่องเนาะ สิไปฮับ แล้วก็สิมาเซอร์ไพรส์หลายๆคนนี่แหละ แล้วก็มีคนมาถามว่า นุ่นเฮ็ดพาสปอร์ตหั้นนะ นุ่นสิไปไสเนาะ ไปเฮ็ดหยังบ่ ไปเที่ยวไสบ่หั้นเนาะ แต่ว่านี่นุ่นก็มีแต่ว่านุ่นเฮ็ดปะไว้เนาะ เพื่อว่า ในอนาคตโอกาสหน้าหั้นแหละได้ไปไทยไปหยังเนาะได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังอยู่ไทยสินะนุ่นเกียมปะไว้เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้คือ เฮาอยู่บ้านนี่เฮาก็สิเอาโตบ่รอดแล้วเนาะสิว่าสิเลี้ยงครอบครัวหรือว่าสิสร้างครอบครัว อันนี้มันก็ค่อนข้างยุ่งยากหั้นแหละพี่น้องเพราะว่าเป็นแนวนี้แหละดีแล้ว <laughs> อยู่แนวนี้เนาะอยู่กินตามธรรมชาติเนาะ ก็คือแบบ มื้อใดที่ได้พาสปอร์ตอีกเทื่อแล้วก็นุ่นก็สิได้แบบแจ้งหลายๆคนฮู้เนาะบางเทื่อก็คันว่าได้ไปไทยแท้ก็คันว่าผู้ใดที่มี เวียกมีงานเนาะที่แบบ แบบบางเทื่อนุ่นมักหั้นนะเพราะว่าบางเวียกนุ่นก็ย้านตัวเองเฮ็ดบ่ได้เนาะ คันว่าตัวเองเฮ็ดได้นี่ก็ดีคือกันแต่ว่าคันว่าเราไปเฮ็ดเวียกให้คนอื่นแล้วเราก็อยากเฮ็ดให้มันเต็มที่ เฮ็ดให้มันถึกใจเจ้านายเนาะมื้อหน้าจึงสิได้เงินเดือนหลายๆเนาะพี่น้องก็ มื้อนี้ก็มีแต่เท่านี้แล้วที่นุ่นสิมาลมกับพี่น้องเพราะว่า ก็ หลายๆอย่างที่นุ่นยังบ่ฮู้เนาะก็สามารถบอกสอนกันได้เนาะเพราะว่า คืออันสิเฮ็ดพาสปอร์ตนุ่นก็ยังบ่ฮู้ซ้ำนุ่นก็ได้ถามหมู่ครูได้หาข้อมูลเนาะจนว่ามื้อนี้ก็เฮ็ดก็ถือว่าสำเร็จแต่ว่ายังบ่ได้เทื่อก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็มีกำลังใจจากพี่น้องหั้นแหละหลายๆคนเนาะทักมาบอกสู้ๆจังใดก็มีเนาะ ก็ขอมกขอบใจหลายๆเนาะมื้อนี้ก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะมานี่มาปิดคลิปน้ำเอื้อยนะเมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อยแล้วแนวใด มื้อหน้าบ่เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดอีก
มาเฮ็ดสวนเนาะมื้อหน้าจึงสิมาได้มีผักมาเก็บมื้อหน้ามาสวนแล้วจึงมีผักเก็บกินผัก คันมาก็มาล้าๆเด้บ่มีผักกินมากินอากาศแล้วคันว่าบ่เฮ็ดสวนเด้ <laughs> เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าสิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นกับน้องแก้วตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องตอนนี้คือพากันเสียหญ้ากันแล้วเป็นที่เรียบร้อยยังแต่สิบกแต่ว่าก็ถ้าแดดออกแล้วเราจึงสิบกตากแดด
ขอบใจ
2-3 มื้อแล้วเราจึงสิเฮ็ดสวนเนาะ ไปกันเด้อบ๊ายบาย